ໄປ ພະຍາຍາມເດີ ລະວັງລົ້ມເດີ. ໜີບຜົມກ່ອນມາ ໄດ້ບໍ່? ມາເອື້ອຍໜີບໃຫ້ກໍໄດ້. ເບິ່ງເດີ ເບິ່ງເດີ. ໂອເຄ ຕິງ ນີ້ <laughs> ອ່ະ ໜີບເບື້ອງນັ້ນໄດ້ບໍ່? ຍືດໆຂຶ້ນໜ້ອຍໜຶ່ງນີ້ລະ. ນັບລົງບາດນີ້. ນີ້ ມັນກໍບໍ່ປົກໜ້າເດ້ບາດນີ້.
ສະບາຍດີລຸງປ້າ ມື້ນີ້ນ້ອງນ້ຳເຜິ້ງກັບເອື້ອຍລາຕີຊິໄປຈູດຂີ້ເຫຍື້ອ.
ໂດຍພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີເດີ. ມື້ນີ້ກະນ້ອງສາວເປີດຄລິບເດ້ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ເນາະ. ຊິໄປໃສເກາະ ເຮົາສອງຄົນອີກລະ?
ໄປຈູດຂີ້ເຫຍື້ອ.
ໂດຍທຳຄວາມສະອາດຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະເພາະວ່າມັນກະຫຼາຍແລ້ວ ສອງເປົາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພາະວ່າໄປຖາມປ້າຂ້າງບ້ານເພິ່ນວ່າໄປຈູດຢູ່ທາງລຸ່ມ. ເຈົ້າຮູ້ບໍ່ອີ່ລະໝ່ອງຈູດ? ຮູ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ ໂດຍ ເພາະວ່າກໍທຳຄວາມສະອາດແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ມັນກະເລີ່ມຮົກ ມັນກະໄກ່ສະແດ່. ໂດຍ ກະມີ FC ເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນບອກວ່າ ດຽວຊິຖາມອີ່ຫຼ້າກໍໄດ້ເນາະ ຫຼືວ່າອີ່ຫຼ້າລອງໄປຖາມອ້າຍເດີ. ອ້າຍຈະບໍ່ອີ່ຫຼ້າລ້ຽງໄກ່ ຫຼືໃຜ?
ອ້າຍ.
ອ້າຍບໍ່? ແຕ່ວ່າທາງແບບວ່າລຸງປ້າເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນເວົ້າວ່າໄປລ້ຽງຢູ່ເຮືອນປ້າໄດ້ບໍ່ ຫຍັງປະມານນີ້ຫັ້ນນະ. ຖ້າອ້າຍມາ ມາແລງແລ້ວຖາມອ້າຍໄດ້ອີ່ຫຼ້າເດີ ໄດ້ບໍ່? ລອງຖາມອ້າຍເບິ່ງວ່າໄປລ້ຽງຢູ່ເຮືອນປ້າໄດ້ບໍ່ ປະມານນີ້ຫັ້ນນະ. ເພາະວ່າມັນກະໄກພີ່ນ້ອງເນາະ ມັນກະສະນັ້ນສະນີ້ຢູ່. ໂດຍ ລອງຖາມອ້າຍເບິ່ງມາແລງອີ່ຫຼ້າເອີຍ. ເອົ້າ ພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ເນາະ ໄປຫາເກັບອັນນີ້ໃສ່ກະເປົາກ່ອນ. ໂດຍພີ່ນ້ອງ ເກັບເດີອີ່ຫຼ້າ ເກັບໄປຖົງຢາງຫັ້ນແຫຼະ. ເດ້ໆ ຖົງຢາງສີນະ ເອົາເບິດເລີຍ. ໄກ່ສະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ອັນນີ້ກະແບບວ່າມັນອັນນັ້ນຫັ້ນນະ. ໃຫ້ນ້ອງສາວເພິ່ນເກັບກ່ອນ ດຽວຈັ່ງມັດຜົມ. <laughs> ເພິ່ນເອົາເພິ່ນສະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປູ ວ້າຕິໂຕ ມີອັນ FC ເພິ່ນວ່າພານ້ອງໄປຕັດຜົມໜ່ອຍເດີວ່າເນາະ. ຜົມເພິ່ນນີ້ບໍ່ໄດ້ຍາວເດ້ພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ເພິ່ນລະແລ້ວມັນຊິປົກຕາເນາະອີ່ຫຼ້າເນາະ. ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ທັນຍາວ <laughs> ເລີຍ. ເອົ້າ ເບິ່ງກ່ອນ ເບິດແລ້ວບໍ່? ມີສອງກະເປົານີ້ແຫຼະ ມັນຊິຖືໄດ້ບໍ່ບັດນີ້ເນາະ ເບິ່ງດູ. ມີກະໄພບໍ່ອີ່ຫຼ້າ? ເອົາກະໄພໄປນຳເດີ. ມີກິບໜີບບໍ່ຜົມນະ?
ກະໄພ
ບໍ່ມີບໍ່? ມີບໍ່? ໄປເອົາຂອງ ໄປຢືມຂອງເພິ່ນກໍໄດ້ບໍ່? ທາງຂ້າງເຮືອນ. ຫາເບິ່ງດູອີ່ຫຼ້າ ເຫັນບໍ່? ອໍ ເຫັນແລ້ວ. ໄປ.
<laughs> เฮาสิไปนั่นได้บาดนี่ เบิ่งก่อนเด้อ เอาพี่น้องเอ้ยมาตอนเช้าก็ไปหาทำความสะอาดก่อนเนาะจังหามาอันนั้นจะกินข้าวแล้วไปละหรือยัง
ยัง
ยังบ่ทันกินคือเก่า <laughs> หนีบผมก่อนมะ ได้บ่ มาเอ้ยหนีบให้ก็ได้ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ โอเค ติ๊งนี่ <laughs> อ่ะหนีบเบื้องนั้นได้บ่ ยืดยืดขึ้นหน่อยนึงนี่ล่ะ งับลงบัดนี้ นี่มันก็บ่ปกหน้าเด้บัดนี้ <laughs> ไป เป็นจังได๋บัดนี้เจ้าจับกล้องให้เอื้อยได้บ่ ได้บ่
ได้เลย
นี่จับแบบนี้เลยล่ะแต่ว่าให้มันเห็นเอื้อยเด้อ
โอเค
นี่ ย่างไปตามเอื้อยเพราะว่าสิเป็นคนหิวอันนี้พี่น้องเนาะน้องมันอันนั้นก็ได้เนาะ เหนียวเลย เห็นเอื้อยอยู่บ่
เห็น
ไป คอยย่างเด้อระวังโลกเด้อ เห็นเอื้อยบ่
เห็น
ไปย่างมาบัดนี้ค่อยๆโลดบ่ย่างแฮง ยูทูบเบอร์หน่อย มือกล้อง มือกล้องอย่างว่าเราดีหลาบ่จับก็ได้โทรศัพท์นะ อีหล่าระวังโหลดเด้อระวังโหลดเด้
เลย
อย่างเอาพี่ ไปทางใดอีหล่ะ
ทางนี้
ทางนี้บ่
เลย นี่
โอ้ คือหนักแท้เนาะ โอ้
ได้อยู่คุ้มนี่แหละ
ทางนี้บ่อีหล่ะ
นี่ ทางนี้เลยนี่
ทางนี้บ่
มันนี่
อืม จูดได้อยู่บ่อันนี้
หยุดได้
ถอกออกเลยบ่อีหล่ะจากกระเป๋านี่
บ่ถอดออกก็ได้
จูดเลยเนาะ
ดึกลงไปในหลุมนั่นแล้วก็จุดเลย
อืมปิ่นมาหาเอื้อยพี่ล่ะบ่ปิ่นมาทาง มากับไผให้เอื้อย <laughs> มือกล้องใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> มีแต่แก้วอันนี้เนาะ จูดใส่แก๊สนี่ก็โอเคแล้วเนาะเอ๋ยเนาะ
โดย
มันบ่มีแนวแตกบ่พี่น้อง
ต้องเอาลงไปหลุมพุ่นนำ
มันยังจูดได้บ่
เอายับลงไปอีก
อืม
เดี๋ยวมันสิจูดทั้งเดี๋ยวมันสิไหม้ทั้งเทิงนี่นะ
บ่
โดย
ติดอยู่บ่น้องล่ะ
<laughs> ยังบ่ติด
<laughs> จูดกระยะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเมียนลายเพิ่นแห้งลายเนาะอยู่เพื่อนก็ได้ลองเบิ่งก่อนมันสิติดอยู่ดอกเอ้ยปะ
ต้องถ้าเบิ่งก่อนเด้อ
บ่ยากลงมาเลยล่ะเด้อระวังแก้วเด้อ
โดย
แก้วเด้อ
โอ้ ควัน
แก้วลายเนาะเพราะว่าช่วงนั้นน่ะอันเอื้อลำพรกับอ้ายพามีเพิ่นออกไปไปใหายรถขี้เหยื่อเอาอยู่นอกพวกพี่น้องบัดนี้ก็มันหน่อยก็เลยเอามาจูดซะบ่ะมื้อนี้มีบุญบ่อีหล่ะอยู่วัดบ้านเจ้ามีบ่
มี
อ๋อมีบุญได้พี่น้องอยู่วัดน้องสาวบ้านน้องสาวมื้อนี้วัดอีหยังเกาะเพิ่นเว้าว่านี่จำได้บ่
วัดจำปา
วัดจำปาโอ้จำได้อยู่ซะติดแล้วบัดนี้เบิ่งเตาะๆมันแบบนี้เนาะ
ไม่ย่านมันดับเดะ
บ่ได้ดอกอีกแล้วทางหลุมไผแห้งอยู่เบิ่งบัดนี้
โอ้
เราสิจับเบิ่งปิ่นมาหาน้องสาวเออเจ้าเคยมาจูดอยู่ว่าอีหล่ะอยู่พี่
เคยมา
เออเคยอยู่บ่ไปใกล้ได้อีหล่ะเด้อ
เป็นอหย่างนี้
สายไผ่ล่ะบ่จับบ่จับปะขึ้นมาย่านอันมันมีแนวแตกได้มาจูดกระยะพี่น้องไอ้มื้อนี้มาพี่อีหล่ะ
ไม่เคยอหย่าง
อ๋ออันนั้นเพิ่นถิ่มน็อตหันอันนั้นเด้แต่ว่ามันอะไรแล้วติมันเพแล้วติบ่เอาก็อย่าปะมาพี่เดี๋ยวแก้วสิแตกว่าติโตพี่น้องเอ้ย <laughs> หมองจูดกระยะเพราะว่าเพิ่นแนะนำมาว่าให้มาจูดอยู่พี่มันเป็นหมองจูดเลยพี่น้องเอ้ยมันเป็นแจป่าเนาะฮะ
ตอนเรามาจุดที่เหนือมือนะเขาเห็นงูอยู่ในนี้
เจ้าเห็นงูบ่อย่าไปใกล้เด้อระวังมันซับได้งูยังอะนะเห็นบ่เจ้าย้านบ่บัดนี้
งู เขียวเขียว
งูโตเขียวๆโอ้งูเขียวแหละอะนะย้านบ่เจ้าเห็นบัดนี้
อันนั้นมันอยากเป็นสีเขียวกับสีดำนะ
ย้านได้ล่ะเอ้ยอย่าไปอันโนโลเลเด้อระวังนะบ่ต้องไปใกล้มันโอ้พี่น้องเอ้ยมาจูดมันจังสะอาดแน่เนาะเอามาก็เฮาถิ่มแบบเมี่ยนก็บ่มีไผเอามาถิ่มเนาะเฮามาแบบนี้ก็ต้องเอามาถิ่มทำความสะอาดซอยกันแหละพี่น้องเฮือนใกล้กันเนาะมันปิวไปหาเฮือนหมู่พี่น้องเอ้ยยังอยู่ในธงดำแต่ว่ายังบ่เต็มเอื้อยเลยบ่เอามาธงหอยในกกไม้นั่นอีหละเนาะเด้บัดนี้ติดเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ จูดกะยะเนาะ
มันพอดีอุ่นเลย
พอดีอุ่นและหนาวสัมบรรยากาศหนาว <laughs> บ่ไปใกล้ล่ะเดี๋ยวชี้แก้วถึงนะ น้องสาวเฮาพี่น้องกระเป๋ากาหัวใจโอ้เหมาะสม <laughs> ผมกับเจ้าสะอีแล้วบ่คืนนี้ล่ะ
ค่ำคืนนี้
สะ มักสะอาดแบบนี้แหละมันจังบ่มีเฮาเลยล่ะเด้อ จะไปโรงเรียนแต่เก่านะติดเฮานำหมู่อยู่บ่มีบ่
มี
มีนั่นแหละแต่ว่าน้องเพิ่นนี่มักสะอาดได้พี่น้องมากินนี่ก็อาบน้ำก่อน <laughs> อาบแล้วบ่อีหล่ะเช้านี่
อาบแล้ว
เออโดยดีแล้ว
โอ้ยอันนั้นมันอยู่
<laughs> ถ้าเพิ่นสะอาดก็มันบ่มีเฮาดอกพี่น้องผมเพิ่นนี่ก็ดกอยู่ได้แต่ว่ายังบ่ทันยาว
แต่เก่านะเราไปหลิ้นนำหมู่เรา หมู่เรามีเหา
ไปๆมันควันแห้งเลยนะยามออก
หมู่เรามีเหาแล้วเราก็ติดเหานำ
ติดเฮานำหมู่ นั่นแหละ
แล้วบัดนี้
แต่ว่าอันนี้
เขาก็เอาออกเบิดเลย
จะเอาหยังใส่มันคือบ่มี
เอาวีทีวี
เอา VTV สะอาดพี่น้องเอ้ยผมนี่ถือว่าดกเนาะอีหล่ะเนาะแต่ว่ายังบ่ทันยาว ตัดแต่ช่วงใดเกาะผมเจ้า
ตัดแต่ตอนสักคือมาหา
อ๋อตัดแต่สาวกึ่มมาหา <laughs> มันก็ด้นนั่นล่ะเนาะ ยังบ่ทันยาวดกอยู่ FC เพิ่นว่าให้ตัดลุงป้าเพิ่นหั้นแหละอีหล่ะเอ้ยแต่ว่า
ตอนทำอีเพียงนี้
หากว่าตัดแบบนี้ก็น่าฮักพี่น้องแบบ คือคนไทยได้อีหล่ะอันนี้ฮู้บ่ <laughs> เพิ่นว่าคือคนไทย โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะลูกคักแฮง ใครแต่ใหม่เลยดีอยู่
มันลามไปหานั่น
ถ้าให้มันมอนแป๊บหนึ่งก่อนบ่
เลย
เพราะว่าเพิ่นก็
แล้วมันสิมา
แถวเฮือนใกล้นี่เพิ่นก็มาจูดอยู่บ่อีหล่ะ หึ
จูด
อ๋อมาจูดอยู่
เลย
โดย มันบ่มีอันนั้นเนาะแถวแคมมันนี่ก็ได้ หากว่าหม้องจูดนะเพิ่นมาถิ่มกองแก้วนำเนาะอีหล่ะเนาะ ย้านให้มันแตก จะมาจูดคนเดียวเจ้ามื้อหน้าบ่อยู่ใกล้ไผเด้อ ย้านกองแก้วแตกใส่หั้นแหละ
บ่
แม่น
มันลาม
มันลามใส่อันง่าไม้และง่าไม้อยู่ใกล้เด้ <laughs> ทางนี้ก็
ว่าหน้าผากเขาจนร้อนเลย
หน้าผากอุ่นบ่ <laughs> เมื่อคืนนี้หนาวอยู่บ่อีหล่ะหนาวบ่
คืนนี้
หนาวบ่
หนาว
เมื่อคืนนี้อันเมื่อวานนี้ลุงช้างเพิ่นเมื่อจักโมงวานนี้
อันนี้เมื่อค่ำ
เมื่อค่ำ เพื่อแล้วเนาะพี่น้องกันเพิ่นโบกก็ยังบ่ทันแล้วยังได้ทั้งในแล้วก็ยังได้ทั้งนอก ข้างนอกอีก จักหน่อยจังมัดขึ้นอีหล่ะเอ้ยมันจังบ่ปกหน้า <laughs> ปกหน้าและผมยาวเลย
เวลาตี
หือ
เวลาตี เป็นทำอิฐนะแล้วตัดผมเฮาให้เพียงนี้และ
อ๋อ
เพียงแก้ม
บ่ แล้วปานนี้ก็ตัดขึ้นอีกผมเจ้าน่ะ
นี่เพียงนี้ เพียงคางนี่แต่ตัวนี้มันจะยาว
<laughs> ตัดแล้วน้ำก็ยาวอีกแล้วเอ้ย
มันยาวเพียงคอนี่แหละ
<laughs> อืม มื้อนี้ว่าทางป้าบนเพิ่นสิเอาหน่อไม้มาแกงพี่น้องเอ้ยเนาะฟังเบิ่ง จักสิแกงหรือว่าจั่งใด หน่อไม้อัน ทงหั้นแหละ ใกล้สิอันนั้นแหละ
เห็นคนมัน
แม่นแล้วมันควัน <laughs>
อย่างมันยาว
เพิ่นหนาวพี่น้องเอ้ยเพิ่นอาบน้ำ เพิ่นนุ่งส่งเสื้อขายาวส่งอันส่งขายาวเจ้าเบิดแล้วบ่อีหล่ะหรือว่าจั่งใด
มันบ่มี
เลยนุ่งส่งขาสั้นบ่ พี่น้องเอ้ยบ่มีส่งขายาวบัดนี้เนาะ แต่ว่าถ้าไปตลาดนี่สิซื้อมาให้ก็จักเบอร์ใดจะนุ่งจะใส่เบอร์ใดอีหล่ะ ส่งนะรู้บ่
ก็
บ่รู้ <laughs> มีแต่ไปลองเอาแล้วเนาะแบบนี้เออน้องสาวพี่น้องเอ้ย ส่งขายาวเบิดแล้วว่ะตัวแม่ลำพรซื้อให้เด้ซะ เจ้าอันซักบ่
ค่ะ
ซักอ๋อส่งเป็นส่งเด็บได้ส่งยีนพี่น้องเอ้ยเพิ่นซื้อให้ ใกล้สิฮอดแล้วเด้มันเบิดเลย ถ้าให้ไผมอนๆหน่อยหนึ่งก่อนอยากกินข้าวแล้วบ่อีหล่ะ เดี๋ยวจั่งมื้อหาเบิ่งแนวกินพี่น้องเอ้ยร้านค้าแถวบ้านเจ้ามีหยังขายแหน่อีหล่ะมีบ่แนวกิน หึ มีบ่
อืม
บ่รู้ <laughs> ไปหาเบิ่งแนวนี้แหละพี่น้องแถวร้านทางมาก็บ่มี
ไปเบิ่ง
ตอนนี้ก็สวยเติบแล้วหากว่าเพิ่นยังบ่ทันมาขายอยู่ พาไปซื้อแนวกินจูดขี้เหงื่อแล้วก่อนพี่น้อง <laughs> ต้องทำความสะอาดแล้วก่อนนะจั่งกินข้าว <laughs> เออ ว่าน้องพาน้องสาวมาจูดกะยะพี่น้องเอ้ย เพราะว่ากองเมียนซองเป่าปูนอยู่เฮือน มันก็รกเนาะ ตอนแลงวานนี้ไอ้ธงมาหาเจ้าบ่มาอันน่ะสาบเฮือนซอยบ่ เพิ่นมาบ่อีหล่ะ
อาชงน่ะ
แม่น
มาเมื่อวานนี้
โอ้วานนี้เพิ่นมา <laughs> เห็นเพิ่นเอาคลิปลงเช้านี้เอื้อยก็เลยว่าเพิ่นไปวานนี้เด้อว่ะ เห็นเพิ่นมาอันน่ะซอยพี่น้องเอ้ย เพิ่นมักสะอาดได้พี่น้องเนาะสระหัวสองบามื้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็สระเทื่อหนึ่ง <laughs> ผมนี่มอน มีน้ำหนักอยู่ หิวข้าวแล้วน้องสาวเฮา <laughs> ตอนแรกว่านี่ได้หยังกินใส่ละ
แลงวานนี้น่ะบ่
โดยได้หยังกิน
ทอดไข่ดาว
ทอดไข่ดาวเจ้าบ่ทอดเอง
โดย
<laughs> เออว่านี่เห็นบ่อีหลาเฮ็ดนะแซ่บเพิ่นกินยังแต่ถ้วยเลย <laughs> เกลี้ยงเลยพี่น้องเอ้ย
พอดีอ้ายเรามาอ้ายเรากินนำเรา
อ๋อโดยเพิ่นกินนำทอดสู่อ้ายกินหั้นแหละ เอ้าพี่น้องบัดนี้ก็เนาะมันก็มอนไปหลายเติบแล้ว ถ้าให้มันมอนหน่อยหนึ่ง จูดแล้วก็ต้องเผาพี่น้อย <laughs> น้องสาวน้ำผึ้งหิวข้าวแห้งแล้วบ่ละหรือยัง
หิวข้าว
หิวแล้วบ่
โดย
เออหิวแล้วน้องสาวพี่น้องเอ้ย <laughs> ต้อง จูดกระยะก่อนอีกละเอ้ยอดหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวสิไปหาซื้อแถวบ้านแหละพี่น้องเนาะ ก็บ่ค่อยอันนั้น เอาพี่น้องเนาะวันนี้ก็ มันก็มอนลงไปแล้วเนาะเดี๋ยวก็สิขอจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะจากคลิปนี้ก็ออกมา จูดกระยะ ทาง นอกบ้านหน่อยหนึ่งนะพี่น้องเนาะนอกเฮือนเพิ่นทางนี้ก็ลงไปนี่จะเป็นไหนาพี่น้องมีไหนาคนเนาะ โดยพาน้องสาวมาทำความสะอาดพี่น้องเพราะว่าป้าเมียนอยู่เฮือนก็หก ไก่สะแน่เนาะ
ใส่ไว้
ย่างอยู่ว่าน้ำนี่แหละหดก็ได้มันมอนเลย
จะได้
โดยพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปก่อนเด้อสบายดีล่ะ
สบายดี
โดยพี่น้องจากคลิปนี้ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่รับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ความโฆษณาเนาะพี่น้องโดยจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี